พระคาถาหลวงพ่อโอภาสี หรือว่า หลวงพ่อถนนตก อาสมบางมด ตั้งนะโมสามจบ คือว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วก็ท่องคาถาหลวงพ่อโอภาสีต่อไป อย่างนี้ อิติสุคะโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะฐวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง อีกครั้ง อิติสุคะโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมเทวาขมามิหัง นี้ต้องสวด3จบ5จบหรือว่า9จบทุกวันพระ เพื่อขอมงคลโชคลาภให้แก่ชีวิตสามารถป้องกันภัยได้ครอบจักรวาล